สามสิบปีอ่ะตอนนั้นตอนนั้นหมออยู่คลินิกเลย
สามสิบปีนะ สามสิบปีที่ผ่านมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ผมอยากจะบอกว่าทั้งรูปร่างทั้งสัดส่วนทั้งอะไรเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะเคล็ดลับคืออะไร
ออกกำลัง
ออกกำลังกายนี่นะ
ออกกำลังนอนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งสิ่งสำคัญมาก
อืม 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 อาหารทั้งการนอนสำคัญที่สุดเมื่อกี้ผมได้มีโอกาสแตะแตะที่หน้าที่เนินโอ้โหแน่นปักเลย
หมอเตรียมจะมาให้หมอจัดการ
<laughs> ผม ปัจจุบันนะวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ ใช่
เราหมอเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่า illness มีหน้าที่รักษาคนเป็นโรคแต่หมอรุ่นใหม่นะรักษาคนที่ไม่เป็นโรคไม่ให้มีโรคเช่นรู้ว่าจะเป็นเบาหวานกำจัดเลยรู้ว่าจะเป็นโรคไตรู้จะเป็นความดันรู้จะเป็นสารพัดรู้ว่าจะเป็นมะเร็งไหมรู้ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์เลยเขาเขาดักหมดเลยไม่ให้เป็น
จัดการก่อน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
แต่มา longevity เนาะ
มาดูแลตัวเองจากภายใน
ออกกำลังกายมันก็หลักพันกินอาหารดีๆก็หลักร้อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามีหมอ longevity ผมก็เอามาดูแลตัวผมผมก็มาดูช้าไปหน่อยแต่ว่าตอนนี้ผมฟื้นขึ้นมาเยอะเลย
โอ้
เดินได้ช่วยตัวเองได้
พูดรู้เรื่องพูดรู้เรื่อง
ไม่เข้าโรงพยาบาลไม่ป่วยนี่คือวิธีคิดของของแพทย์รุ่นใหม่นะมันก็จะมีคำพูดอยู่คำว่าเกิดมาแล้วสวยตอนนี้อยู่สวย
เออ ไม่หลับนะ อยู่สุด
เกิดสวยอยู่สวยตายสวยสวยสวยนี่หมายความว่าหลับไปเลย
อืม
ไม่เป็นภาระใครไม่ต้องไปนอนติดเตียงไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลก็อยากจะบอกว่าตัวอย่างของคนที่จะอายุยืนต้องทำตัวอย่างพี่ตั๊กนะครับ